<coughs> ชม หลังบ้านครับผม อ๋อนี่ตำลึงครับ ตำลึงครับผม อ๋อตำลึง เยอะครับตำลึง ตามต้นกล้วยโอ้ยอดใหญ่ๆทั้งนั้นครับ นี่ครับยอดใหญ่ๆโตๆครับ เดี๋ยวดูละแล้วก็เดี๋ยวเย็นๆจะมาเก็บครับ ยอดใหญ่ กล้วยต้นอ้อยครับ นี่ครับดงกะเพราครับผม เดี๋ยวจะเก็บกะเพราไปให้นก เดี๋ยวขอเก็บกะเพราไปให้นกสักหน่อยครับ นกชอบกินครับกะเพรา เอาต่ำๆหน่อยครับ ให้นกกิน นี่ครับผมกะเพรางามครับ เยอะไปหมดเลยครับ เอาไปให้นกให้ไก่กินครับผม กะเพราครับ ถึงฤดูแล้งก็ ร่วงโรยหมดถึงฤดูนี้ก็ ออกมาเองครับกะเพรา เก็บต้นที่มัน ขวางทางก่อน เยอะครับกะเพรา สระมีบัวครับผม สวยงาม อันนี้ฝรั่งครับผมฝรั่ง ฝรั่งครับ นี่ครับมีลูกโตกว่านี้นะครับน้องนี่สุกแล้วครับลูกเล็กๆก็สุกแล้ว นี่ครับ <coughs> ด้วยลมกำลังดีครับ บรรยากาศก็ ในสระก็ สายบัวเริ่มเริ่มมาแล้วครับ น้ำเริ่มเยอะสายบัวก็เริ่มมาแล้ว ตอนนี้ มะพร้าวก็ ของก็ปล่อยแห้ง ครับแห้งคาต้นแล้วครับผมตอนนี้ ครับ โอ้อันนี้งอกบนต้นแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับ นี่ครับนี่งอกแล้วครับผม นะครับ อันนี้งอกบนต้นเลยครับ อ๋อไม่เก็บลงสักทีงอกเลยครับงอกเลยบางลูกแห้งทิ้งครับเนี่ย ไม่มีน้ำ <coughs> แต่ ลูกนายนุ่นนะครับงอกแล้วครับ งอกรากมาเลยครับ ปลูกไว้ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยทานครับ ดูในสระบัว โอ้ ตัวเล็กตัวเล็ก มรณกครับผมตัวเล็ก ชิวๆชิวๆลงไปแล้วครับนี่ปลาก็ไม่เหลือครับนี้ <coughs> นี่ปลาไม่น่าเหลือครับตัวนี้ แต่มีตัวนี้อยู่ ไผ่กินหน่อครับผม มะม่วงก็วายหมดครับนี่อันนี้ไผ่กินหน่อครับผม แตกหน่อครับผมเจ้าของก็ไม่ค่อยได้อยู่ครับเนี่ย เจ้าของก็ไม่ค่อยได้อยู่เลยไม่ได้ตัดเท่าไหร่ครับ เริ่มจะรกแล้วครับตอนนี้ <coughs> วิวสวยๆงามๆไผ่ครับเตรียมครับผม มะม่วงยังไม่หมดนะครับผม นี่ครับตกลงมา <laughs> ตกลงมาเน่าครับไม่ได้มาดูครับ ค้างยังค้างต้นอยู่ตกมาเน่าครับ <coughs> มาแล้วได้กะเพราแล้วใบกะเพราแล้วครับ ได้ใบกะเพราแล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้นกครับผม ให้นกทานครับ นี่ขนาดฝนหยุดไปหลายวันแล้วครับผมน้ำยังขังอยู่นะครับผม ฝนตกหลายวันแล้วครับ <coughs> กล้วยน้ำว้าครับผม ก็ปลูกไว้ครับผมเจ้าของก็ไม่ค่อยได้ทานครับ ให้แต่ชาวบ้านทาน ใครอยากได้ก็มาตัดเอา นู่นก็หวีนู่นก็ อีกสักหน่อยก็คงจะ ใช้ได้ครับผม ครับดงกะเพราแดงครับผมนี่ ดงกะเพราแดง เยอะมาก งามมากผมไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรครับผมขึ้นเองงามเองดกนั่นเองครับ นี่ป่าอ้อยครับ <coughs> อันนี้มะพร้าวครับ อันนี้เป็นต้นไม้ต้นไผ่ครับผม ไผ่กินหน่อครับ มีมะพร้าวกับไผ่ครับในสระ เอาละครับ แหม นี่ครับลูกเอ่อ เขาเรียกอะไรครับอีทกลกหรืออะไรครับเนี่ย เยอะครับผมโอ้โหเต็มเลยครับผมเดี๋ยวสุกก็ทานได้ครับเนี่ย <coughs> เต็มเลยครับผม ตำลึงก็ งามครับตำลึงมีทั่วครับตำลึง ไปทั่วครับ <coughs> ขอสวัสดีครับผมครับทิ้งท้ายด้วยยอดมะพร้าวนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เจียม ชาแนล ครับผม เจียม ชาแนล อืม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านครับผมขอบคุณครับสวัสดีนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ